ธรรมชาติ จากนั้นทรงโปรดพันธุ์ปลาน้ำจืดเก้าชนิดแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วย
แอะแอะแอะเหรอ
ปลาตะเพียนทอง ปลาตะเพียนขาว ปลาสร้อยขาว ปลาโพง ปลากาดำ ปลากระแห ปลากราย ปลาหมอไทย และปลาบึกจำนวน
แอะแอะ
สามแสนเก้าหมื่น ตัว ที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
นิดนึงก็ยังดี
เพื่อเป็นการอนุรักษ์และแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป
อุ้ย ตกอะไรหล่น
เมื่อเสด็จกลับถึงวังเทเวศร์
แอะแอะแอะ
ได้เสด็จออกเพื่อทรงรับดอกไม้พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำไมหัวเราะเด้อ
เค้นหัวเราะ
แอะแอะแอะ
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเชิญไปถวาย
เอ๊ะ แฮะแฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
พร้อมกับทรงรับดอกไม้พระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เฟรน แอะแอะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เหนื่อยแล้ว แอะแอะแล้ว
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬา
มากิน
เอ๊ะเอ๊ะ
ภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เอ๊ะเอ๊ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และดอกไม้ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ
เอ๊ะ
Fayerin คะ
พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา
Fayerin คะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
แฮ่แฮ่แล้ว
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์
เอ๊ะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริโชติภาภรณ์
ยังได้อยู่
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ
อุ้ย